สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ท่านสสมีเรื่องราวจะมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องของท่านสสอยู่
ครับ
รับทราบนะครับ
ครับ
วันนี้จะทำอะไรครับท่าน
วันนี้ก็จะซื้อนะนำเข้าแม่ไก่นะครับ
ครับ
ตัวละหนึ่งล้านบาท
ห้า
เข้าฟาร์มโคเซมฟาร์มนะครับ
ครับ
ตัวนี้เราเคยขายไปห้าแสนนะแล้วก็ขายให้พี่เกียงไป ถ้าใครรู้จักตัวนี้นะครับ เป็นแม่เจ้ามือปืนนะครับ แม่เจ้ามือปืน เป็นแม่เจ้ามือปืน เป็นแม่เจ้าเก้ามมนะผสมผสมมังกรดำออกมาเป็นมือปืน
ครับ
ผสมเก้าล้านออกมาเป็นเก้ามม
ครับ
ผสมเจ้าจุกออกมาเป็นจุก แอล พี จี
ครับ
แล้วก็ผมแบ่งให้พี่เกียงไปตอนนั้นห้าแสน
ครับ
นะ แล้วก็ไปจ่ายลูกกับมังกรดำ
ครับ
เป็นไงบ้างครับจ่ายลูกกับมังกรดำก็ดีอะ
เมื่อวานเช็ค เอ๊ย วันก่อนเช็คไปตัวหนึ่งดีมากครับ
อ่าดีมาก ก็ทีเนี้ยผมก็ไปเห็นคลิปนั้นแหละ
ครับ
ผมก็เลยอยากจะได้แม่ไก่ที่จ่ายลูกกับทุกพ่อเก่ง
ครับ
อืม ก็เลยมาติดต่อพี่เกียงว่าผมขอแบ่ง แต่ว่าผมไม่ได้แบ่งฟรี
ครับ
ก็ผมให้ราคาก็คือล้านหนึ่ง ก็คือผมขายไปห้าแสนนะตัวเนี้ยนะ
ครับ
แล้วก็พี่เกียงไปขายลูกคู่ละแสน
ครับ คู่ละแสน
อ่า แต่ทีเนี้ยแม่ไก่แม่ไก่ที่จ่ายลูกเก่งทุกพ่อเงี้ยดีทุกพ่อ เราก็อยากจะเอามาพัฒนาสายพันธุ์ต่อ
ดีทุกชุดด้วย
ดีทุกชุด ดีทุกพ่อ
ครับ
นะ ซึ่งมันหายากมากนะอันอดีตผมเคยมีแม่ทัพตอแดง
ใช่ครับ ครับ
นะ แม่ทัพตอแดง แต่วันเนี้ยผมก็ตามเจ้าแม่เจ้ามือปืนมาเนี่ย มาถึงวันเนี้ยก็เลยอยากจะได้เข้ามามาเป็นแม่พันธุ์หลักมาเป็นสายพันธุ์ต้นสายของโคเซมฟาร์ม ซึ่งตัวเนี้ยผมขายออกไปเอง
ครับ
แล้วก็ขอซื้อคืน ก็ขอซื้อคืนในราคาหนึ่งล้านบาท
พี่เกียงว่าไงพี่
ไม่ขายก็ต้องขาย
ต้องขาย
ถ้าไม่ขายนี่มีเรื่อง <laughs> นี่
นี่นี่นี่อ่ะนี่เออนี่นะครับ
เบิกเงินมาแล้ว
สดสดนี่เกียง ได้กำไรไหมพี่ แม่นี้
ได้กำไร ตัวนี้ทำเงินได้มาน่าจะเป็นล้านครับ เพราะว่า
ก็แต่ว่าพี่เกียงเขาก็เอาแม่ทัพตัวแดงไป แต่ว่าไปไปตายก่อนได้ลูก ก็เลย อันนั้นก็ขาดทุนมาได้กำไรตัวนี้ก็โอเค ก็ยังทรงๆอยู่ แล้วก็มาวันนี้มังกรดำตายด้วย
ครับ
นะ ก็มังกรดำตายก็เลย จะดูพ่อไก่ตัวใหม่ให้พี่เกียง นะครับก็ เดี๋ยวจะให้พี่เกียงเลือกนะก็มันมีชุดแม่ทัพตอแดงอยู่ ก็คือถ้าใครติดตามผมก็จะมีเจ้า เอ่อทองลากาทองลากานี่ก็เป็นปิ่นคีรีแม่ทัพตอแดง วาซาบิก็เป็นเก้าล้านแม่ทัพตอแดงแล้วก็ลิเวอร์พูลก็คือ หยกคีรีแม่ทัพตอแดงซึ่งแม่ทัพตอแดงตายไปแล้วเนี่ยสาม แล้วพี่เกียงมีลอนนี่แม่ทัพตอแดงอีกแล้วลอนนี่ก็ตายไปแล้วด้วย ซึ่งสี่เวอร์ชั่นเนี้ย จะเป็นสายเลือดของแม่ทัพตอแดงทั้งสี่พ่อ นะ ก็เดี๋ยวจะรอดูว่า ถ้าผมผสมเสร็จแล้วผมอาจจะแบ่งไปอยู่ที่พี่เกียง นะครับก็อาจจะแบ่งไปอยู่ที่พี่เกียง
ครับ
ก็ แบ่งกันไปพัฒนาสายพันธุ์ นะ
ชุดนี้กำลัง มาสู่ขออยู่ใช่ไหมพี่
เพราะว่ามังกรดำตาย
ตายไป
ครับ
ก็มีการแลกเปลี่ยนแหละ
ครับ
ก็ยังเรายังไม่
ผมก็ต้องขอผมก็ต้องขอแม่ไก่คืนมาตวง แต่ว่า เดี๋ยวก็จะ ดูว่าถ้าผมรับผสมเสร็จแล้วเพราะว่ามันติดรับผสมอยู่ห้าสิบกว่าแม่ แล้วก็ข้อพี่เกียงยังไม่เสร็จข้อพี่เกียงไว้อีกสองอาทิตย์เสร็จก็เลยแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ลองดูว่า มีในกลุ่มมีคนสนใจเยอะไหมถ้ามีคนสนใจ ก็เดี๋ยวจะแบ่งให้พี่เกียงไปเพื่อ เอาไปทำรายได้แล้วก็ คนเงินน้อยก็จะจับต้องได้อีกเห็นว่า ผมทำอยู่ตัวละพันห้าใช่ไหมคิดลูกไก่ตัวละพันห้าแต่พี่เกียง
ครับ
บอกว่าจะไปทำให้คนเงินน้อยจับต้องได้จะ จะโปรโมชั่นช่วงแรกตัวละพัน
อ๋อ
ก็เลยโอเคก็เดี๋ยวผมทำของผมเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันก็ ทองลากาวาซาบิเลี้ยวพูนะครับสามแม่พันธุ์เอ้ยสามพ่อพันธุ์ที่ เกิดจากแม่ทัพตอแดง
แล้วแม่มือปืนที่ท่านจะนำเข้ามานะครับท่านจะเอามาเข้ากับ
แม่มือปืนผมจะมาใส่กับหยกคีรีผมยังไม่ได้ผสมกับหยกคีรีเลยนะแม่เนี้ย
โอ
ผมจะมาใส่กับหยกคีรีกับปิ่นคีรี
้
ที่ ที่เป็นพ่อที่จ่ายลูกจ่ายลูกจ่ายลูกมีผลงานของผม อ่าก็คือคือเพื่อจะพัฒนาสายพันธุ์ ต่อแล้วก็มีดำคีรี ดำคีรีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ปางเงินอีกตัวดำคีรีก็เป็นลูกชายปิ่นเพชร
ครับ
นะ ก็ จ่ายลูกมีผลงาน
ครับ
นะก็จะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือปางเงินซึ่งเป็นลูกชายเก้าล้าน
ครับ
ก็มาแทนเก้าล้านจะทำกับแม่นี้
ครับ
ซึ่งพวกเนี้ยจะเป็นพ่อพ่อที่จ่ายลูกมีจ่ายลูกดีแล้วทั้งหมด
ครับ
ครับผม
อืมแล้ว แอบถามอีกนิดครับแม่นี้หนึ่งล้านบาทนี่แบ่งทายาทไหม
แม่นี้ผมตั้งใจว่าจะทำเก็บไว้ก่อนทีแรกแต่ถ้ามีคนสนใจ ผมก็จะแบ่งคู่ละสองแสน
อืม
นะครับ ให้เลือกได้ นะครับผู้เมีย หรือใครอยากจะได้เมียเมีย ก็ได้แต่คู่ละสองแสน
ครับ ก็ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ยังไม่มีใครมีและคาดว่าแม่นี้ที่
หรือว่าใครจะเอาตัวเดียวก็ได้ตัวเมียตัวเดียวตัวละแสน
ครับ
โอเค
อืม
จริงๆแล้วผมจะขายแต่ตัวเมียนะ แล้วก็ตัวผู้ผมจะเก็บเอาไว้ เก็บไว้ทุกพ่ออ่ะ
แล้วแนวโน้มที่จะเอาเจ้าสามสามธงสามจตุรเทพตัวนี้เข้าเมื่อไหร่ครับพี่
ก็
จะได้เก็บเงินรอ
ประมาณอีก สอง อาทิตย์เนี่ย ล็อกผสมจะเสร็จ
อ่า
น่าจะเดือนนึงอ่ะ
ครับ อีก ร้อยล็อก
ก็เท่ากับพี่จะมีสายแม่ทัพเยอะกว่าใครเขาเพื่อนนะ
ก็สายแม่ทัพตัวแดงจะไปอยู่ที่พี่เกียงเลย
ครับเพราะ
อ่า
ก็มีลอนนี่แม่ทัพตัวแดง
ว่า
ปิ่นคีรีแม่ทัพตัวแดงจกคีรีแม่ทัพตัวแดง เก้าล้านแม่ทัพตัวแดงซึ่ง สามสายเลือดนี้ไม่มีแล้วที่โกเซมฟาร์มก็ไม่มีแล้วก็ คือแม่ทัพตัวแดงไปตายที่พี่เกียงไงเราก็อยากให้ประสบความสำเร็จใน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 สายเลือดนี้ก็ แล้วพี่เกียงกับผมนี่ก็เหมือนกับ พี่เกียงนี่ พระอาเขาเรียกอะไรนะ ซื่อตรงต่อแบรนด์โกเซมฟาร์มมากนะไม่เคยที่จะ
ครับ
ไปเอาสายอื่นมาทำหรืออะไรมีคนมาชวนไปเขาไม่เคยไปไปไปเอาสายอื่นมาทำเขาภักดีต่อแบรนด์โกเซมฟาร์มผมก็เลยต้อง สนับสนุนให้ให้ให้พี่เขาประสบความสำเร็จให้ได้ นะครับคือผมไม่เคยห้ามนะว่าพี่ห้ามไปเอาสายอื่นนะไม่เคยเขา ด้วยจิตจิตใต้สำนึกของเขาเองแล้วเขา เขาทำโกเซมฟาร์มอย่างเดียวทำโกเซมฟาร์มร้อยเหมือนผู้จัดการเก่งอ่ะ
ครับ
ผมก็ต้องสนับสนุนให้ ให้เขาเป็นตัวแทนของผมอ่ะ ไม่งั้นไม่งั้นสามตัวนี้ผมก็จะไม่ไม่ปล่อยให้นะไม่แบ่งให้นะ
ครับ
เพราะมัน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 ถือว่าสายเลือดมันหายากแล้วสายเลือดที่พัฒนาเนี่ยแม่มันแม่มันไปแล้วพ่อไปแล้วหมดแล้ว แต่ผมจะ เอ่อ เหมือนกับจะให้เป็น โกเซมฟาร์ม นะ
ครับ
โกเซมฟาร์มที่เป็นสาขาที่ผมกล้ารับประกันว่าเป็นของผมร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่มีของที่อื่นมาปนเลย
ครับ
ใครอยากจะซื้อของโกเซมฟาร์ม ในราคาที่จับต้องได้
ครับ
นายเกียงเลย เดี๋ยวจะมีไก่คู่ละสามพันห้าพันจาก พ่อพันธุ์ที่ ที่ผมคิดว่ามันมันดี หรือเข้าใจไหม
ครับ
แต่อย่างของผมผมจะทำแบบคู่ละสามหมื่นห้าหมื่นคู่ละแสนอย่างเดียวแหละ แต่ว่าแบบคู่ละสามพันห้าพันคู่ละแปดพันเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่เกียงทำซึ่งคนที่ภักดีต่อแบรนด์แบบเนี้ย
ครับ
มันต้องสนับสนุน จริงไหมเลย
จริงครับ
อ่า ถามพี่เกียงมั้ง
เป็นไงพี่ หลังจากมังกรดำเสียไปเป็นไงบ้างเนี่ยตอนนี้
ก็ ต้องสู้
สู้
แล้ว แต่พอมาปรึกษาท่าน สส แล้วมันสู้ได้ครับ สู้ได้มันมีทาง เพราะว่า
คือ
เอฟ ซี ก็
เอฟซีก็มีแล้ว
ตาม ครับ
เอฟ ซี พี่เกียงก็มีส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามผมผมก็จะแนะนำให้ไปที่พี่เกียงแล้วผมรับประกันให้ว่า ออกจากพี่เกียงเหมือนออกจากโกเซนฟาร์มเพราะผมดูพี่เกียงผมดูมาสองปีแล้วนะ
ครับ
เลย
อืม จริงครับ
แล้วเขา แล้วเขาซื่อตรงมากนะ ไม่มีที่จะเอาตัวนี้มาสวมตัวนี้ตัวนี้มาสวมตัวนี้ไม่มี
ครับ
ผมรับประกันได้สำหรับคนนี้ จากการที่ผมสัมผัสมานะผมจะเห็นได้ว่าผมไม่ค่อยรับประกันให้ใครนะ ใครมาซื้อไก่ผมก็คือซื้อไปผมรับประกันให้ได้ว่าตัวเนี้ยออกจากผมไปจริง แต่ เอาไปทำแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไง
ครับ
เข้าใจป่ะ
ครับ
คนที่ผมเคยรับประกันก็คือไอ้เก่งผู้จัดการเก่ง
ครับ
นายกเอ็กซ์ที่ผมรับประกัน
ครับ ครับ
วันนี้ผมรับประกันให้พี่เกียง
อืม ชัดเจนตรงนี้ครับ
นะ ววันนี้ผมรับประกันให้พี่เกียงว่าคนนี้ชัดเจนแน่นอน นะ จากที่อื่นดูเอาว่าคนขายเป็นยังไง
ครับ
หรือหรือเข้าใจไหมอ่า
เข้าใจครับ อะ เป็นไงพี่ รักษาความดีไว้อย่างงี้ตลอดไป
ครับ
อา
เฮ้ยแต่พี่เกียงเขาดีจริงนะเขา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 เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
คือ คือ ไอ้ลือมึงอยู่กับลืออยู่กับผมเนี่ย
ครับ
ลือเห็นว่าผมผมผมทำเนี่ยผมทำยังไง
ทำจริงครับท่าน
ด้วยความเอ่อแล้วก็ไม่หลอกลวงผมถึงยืนอยู่ตรงนี้ได้ผมพูดอะไรคนถึงเชื่อผมเพราะผมไม่หลอกลวง
ใช่ ครับ
คนที่ผมจะกล้ารับประกันให้ได้เนี่ยต้องผมต้องเห็นว่าเขาเป็นอย่างที่ผมเห็นจริงๆผมถึงกล้ารับประกันให้
ครับ
บางคนเนี่ย พอเริ่มพอเริ่มดัง
อา
เดี๋ยวขายมั่วก่อนแล้ว เดี๋ยวไปจัดชุดผสมมั่งเดี๋ยวเอา พ่อต่างสายมามั่ง
ครับ
แล้วพอขายไม่ดีก็จะมาอ้างจะมาบอกว่าเป็นของโกเซมฟาร์ม พอเริ่มขายไม่ดีเนี่ยเอามึงลองสังเกตดูดิหลายๆฟาร์ม
ครับ
แต่ผมไม่สามารถไปว่าได้เลยว่าใครได้เลยเพราะว่า เขาก็ซื้อของผมไปเขาอ้างได้ทุกคน
ครับ
แต่ในสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เขานำเสนอพอเริ่มจะดังไม่พูดถึงโกเซมฟาร์มหรอก
<chuckles>
แต่พอเริ่มขายไม่ได้พอผลงานออกจริงๆเริ่มขายไม่ได้ทีเนี้ยจะมาพูดถึงโกเซมฟาร์มแล้วซึ่งมีหลายๆคนมึงเห็นไหมล่ะ
ครับ
ผมไม่เอ่ยชื่อแต่มันมีแบบนี้จริงๆนะ
อืม
ผมถึงบอกว่าคนที่ผมการันตีให้เนี่ยมันสำคัญนะ ก็ผมบอกว่าตอนเนี้ยสามฟาร์มที่ผมการันตีให้ ผู้จัดการเก่ง
ครับ
นะที่เอาของผมไปแล้วทำของผมอย่างเดียวแล้วไม่มั่ว
ครับ
พี่เกียง
ครับ
นายกเอ็กซ์สามคน
ครับ อืม
ของคนอื่นไปดูเอาเองไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ
ครับ
เขาก็ดีแต่ว่า แต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันยังไม่มันยังไม่ไม่
ยังไม่ผ่านเกณฑ์
ไม่เข้ามาตรฐานที่ผม
อ่า
การันตีให้
ครับ
อ่า
นี่นะฮะก็วันนี้ก็
กี่นาทีละ
สิบสองครับ
สิบสองเลย โอเค
ใจความก็คือวันนี้ท่านสส นำแม่มือปืนกลับเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมอบสายแม่ทัพตัวแดง
แม่มือกับ ให้พี่เกียง
สุดท้ายที่ท่านสสยังมีอยู่ให้พี่เกียงไป
ให้ไปทำทำในราคารากหญ้าทำในราคาจับต้องได้
พัฒนาต่อ นะฮะ
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ เอ่ออย่างสายแม่ มือปืนอย่างเงี้ย ผมก็จะทำกับพ่อหลักของผมทุกทุกชุด ทุกตัว
ครับ
นะถามว่าเอามาเป็นพาณิชย์ขายไหม ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจแบบ เพื่อที่จะเอามาขาย
ครับ
แต่ตั้งใจเพื่อจะเก็บสาย จากพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกเก่งของผมทุกตัว แล้วอนาคต ผมก็จะมาจัดชุดแบบนี้แหละสี่พ่อ เพื่อให้ซุ้มฟาร์มต่างๆที่ผมมั่นใจว่าเฮ้ยเขา เขา เขาทำจริงนะ
ครับ
เขา เอ่อเขาไม่มั่วนะ
ครับ
ให้เอาไปทำก็จะสร้างฟาร์มแบบพี่เกียงขึ้นมาอีก จะไม่ใช่มีแค่พี่เกียงเดี๋ยวก็จะมีถ้ามันมีคนที่ภักดีต่อแบรนด์อีก
ครับแบรนด์โรโยตี้
เราก็จะเราก็จะดันขึ้นไป
ครับ
อันนี้เป็นแม่ทัพตัวแดงอีกสายอาจจะเป็นแม่มือปืน
อ่าใช่
อ่า หรือหรือเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
ซึ่งโกลเด้นฟาร์มเนี่ยบอกแล้วโกลเด้นฟาร์มจะผลิตพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียว นะแต่ ลูกไก่ จะให้ฟาร์มที่เรามั่นใจเป็นผู้ผลิตแทน
ก็ฝากไว้ครับสำหรับในเกรียงนะครับ นี่นะฮะ
แล้วแล้ววันนี้จะโดน YouTube
ไม่น่าโดน
นะ
ไม่น่าโดน
โดนโดนปิดไหม
ไม่น่าโดนครับ
คนแจ้งบล็อกอะ
<laughs> ไม่น่า
สู้ๆนะคนแจ้งบล็อก
<laughs> นะครับ ก็ดูจบจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ท่านสสด้วยนะครับ ช่องนี้ท่านสสเล่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ครับ นี่เกียงนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งล้านบาท